จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงและมีเขตแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน จึงทำให้มีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทยโดยผ่านเส้นทางจังหวัดหนองคาย ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้สามารถตรวจยึดกัญชาอัดแท่งจำนวนน้ำหนักรวม สองร้อยสาม กิโลกรัม เป็นการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จังหวัดหนองคายก็ได้ดำเนิน ตามนโยบายแล้วก็แผนงานต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยแผนการสร้างพลังสังคมแล้วก็ชุมชนเอาชนะยาเสพติด แผนการแก้ไขปัญหาผู้ยาแก้ไขปัญหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด แผนการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันยาเสพติด แผนการปราบปราม ยาเสพติดและก็บังคับใช้กฎหมาย แผนความร่วมมือระหว่างประเทศ แผนการสกัดกั้นยาเสพติด และก็วิเคราะห์สถานการณ์ยาเสพติด พื้นที่นอกประเทศ ตามแนวชายแดนและแผนบริหารจัดการแบบบูรณาการ
ด้านมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทางจังหวัดได้ให้จุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปรนและด่านตรวจย่อยตามตำบลหมู่บ้านต่างๆในจังหวัด มีความเข้มงวดด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดร่วมกันโดยเฉพาะข่าวเกี่ยวกับการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ผ่านมาด่านก็จับได้มากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะยาเสพติดนี่ด่านจับได้บ่อยมากนะครับ ท่านท่านลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของด่านศุลกรหนองคายนะครับด่านหนองคายนะครับ ท่านจะไปดูผลงานการจับกุมยาเสพติด
นอกเหนือจากมาตรการป้องกันและปราบปรามสิ่งสำคัญที่ทำให้การสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดประสบความสำเร็จคือความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ที่ได้ช่วยกันเฝ้าระวัง และแจ้งข่าวให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐซึ่งเป็นการเสริมประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคายอย่างได้ผล ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่น รายงาน